ยังอยู่ยังอยู่ บนเรือนี่ จัดหนักจัดหนักสายตืดมา เพลงไทย
สวยขยี้ใจนักแม่สาวนางไม้ ลูกตี ส่งกระใสเขินเขินว่าสวยเหลือเกิน
ชื่อเพลงสวยขยี้ใจเด้อท่านผู้ชม
อยากใกล้ชิด แม่เจ้าสิมีลูกตีก็บอก
นี่น่าจะเป็นคนไทยเนาะ
สมองวาสนาโอ้ยหลงรักเธอเข้าแล้วนะ หัวใจที่ดวงนี้ เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรี สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุ
เจ้าจะว่ามาเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ญ ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี
น่าจะเป็นคนไทยเนาะ เพลงไทยแน่ซัดมากๆเลย
่ ได้ไหม
What? สบายดีครับสบายดีครับเคยไทยมาอีกแล้วเคยไทยมาอีกแล้ว ช่วงนี้ก็3 ทุ่มเด้อท่านผู้ชมเด้อสมัยริเวอร์ไซกำลังเข้ามาเลยท่านผู้ชมเนี่ย กำลังมาเทียบท่าไอคอนสยามท่าที่2เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โหกำลังลอยเข้ามามีสายตืดวันนี้มีสายตืด เดี๋ยวเคยไปจะพาดูเลยท่านผู้ชมว่าเขาเจ้าตืดกันแบบใดเด้อท่านผู้ชมเด้อ ช่วงนี้ก็3 ทุ่มเด้อท่านผู้ชม มื้อนี้ก็จะเป็นวันศุกร์วันที่21มีนาคม2568สายตืดกำลังเต้นกันเลย ไอคอนสยามมีเรือดินเนอร์ เยอะมากๆ โอ้ผู้สาวตืดตืดกันเลยท่านผู้ชม น่าจะเป็นสาวไทยหรือเปล่า คนอินเดียด้วยเด้อท่านผู้ชม
So good, I got you. So good, so good, I got you.
สุดยอดมากๆสุดยอดจริงๆท่านผู้ชม ตบมือรัวๆเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่
สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่าน
สมัยริเวอร์ไซนี่
ขณะ เรากำลังนำเรือเข้าเทียบท่าที่ท่าเรือไอคอนสยาม
380 คนเด้อท่านผู้ชมเด้อ
Ladies and gentlemen, we are now bringing the boat to the Icon Siam Pier.
ตอน นี้ก็เขากำลังจะมัด เรือเนาะ
女士们、先生们，
เจ้ากำลังมัดเรืออยู่
现在将把游船停靠暹罗天地码头。
โอ้ นักท่องเที่ยว380คนนี่ก็จะ
โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อย
เต็มเรือเต็มลำแน่ๆเลยท่านผู้ชม
และระมัดระวังขณะขึ้นเรือ
โอ้โห เดี๋ยว รอชมตอนนักท่องเที่ยว
Please check your belongings and baggage,
ขึ้นมาแต่
and be careful when boarding the boat.
เรือเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้ก็เขาเจ้าวิ่งมาจาก
请你们检查好携带物品，
เอเชียติกเด้อท่านผู้ชมเด้อที่มีชิงช้าสวรรค์เนาะ
并在上游船时必须小心。
เขาเจ้าวิ่งขึ้นมาเขาเจ้าขึ้นไปเที่ยว
บริษัทภัทรสมัยจำกัด
วัดอรุณแล้วก็สะพานพระราม
ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ให้ความไว้วางใจในการบริการของเรา
8 กลับมาเอเชียติก นะท่านผู้ชม
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้รับโอกาสในการบริการ
จัดหนักจัดเต็มเด้อท่านผู้ชม I love you I love you ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวขึ้นมาแต่เรือดินเนอร์เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ภาษาลาวว่าลงมาแต่เรือดินเนอร์เนาะ สายตืดสายตืด นักร้องลงทุนมากๆเลย จัดหนักจัดหนัก มื้อนี้คือไม่ใช่บอกกล้าเขาไปใกล้เนาะ เพราะว่า เขากั้นรั้วไว้บ่มีใครเข้าไปเด้อ นี่เขาเจ้าก็มายืนกันอยู่หม้องนี้ <laughs> สุดยอดมากๆ
Merci beaucoup.
อันนี้น่าจะเป็นชาวเวียดนามเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาขึ้นมาเขายังตืดอยู่เลย เนาะ
Bye bye Thailand.
โอ้
Have a good time. Bye bye. Have a good time.
อยู่น่าจะเป็นชาวเวียดนามเด้อท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ดูเลย โอ้เต้นเลย
Bye bye. Thank you.
<laughs>
อ่า
นี่ก็ bye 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 เนาะ
One, two, 1, 2, 3, let's go.
โอ้โห
Bye bye, sir.
เต้นกันใหญ่เลย
Thank you.
ดูเขาเจ้าจะเต้นกัน
Bye bye. Come on, come on. Come on.
bye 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 เด้อท่านผู้ชมเด้อ
I want thank you. Bye bye.
อันนี้ก็เขาเจ้าก็มาเที่ยวเนาะคนที่ผิวดำเด้อท่านผู้ชมเด้อ
สวัสดีครับ
วันนี้เบาๆเบาๆดูสายตืดอยู่นี่ เขาเจ้าตืดตลอดเลยเนาะ น่าจะเป็นเวียดนามเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห เยอะ ตืดตืดตืดอันนี้เขาเจ้าก็มายืนรอกันตรงนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
เอาพร้อมแล้ว
เนี่ยคู่นี้ก็ตืดเหมือนกัน ตืดอย่างเดียว <laughs> คู่บ่เนาะเคยใครมาแอบถ่ายโอ้ยโอ้ย
มามามาเรามากันต่อกันของเรา
สุดยอดมากๆ
เอาขยี้ใจ
ขยี้ใจขยี้ใจจบแล้วจบแล้วท่านผู้ชม
จริงป่ะฮะขอเสียงชาวกรุงศรีหน่อยแล้ว
เอ้าเอ้ายังอยู่ยังอยู่
อ่ะ
ยังอยู่ยังอยู่บนเรือนี่ จัดหนักจัดหนักสายตืดมา เพลงไทย
สวยขยี้ใจนักแม่สาวนางไม้ ลูกตี ส่งกระใสเขินเขินว่าสวยเหลือเกิน
ชื่อเพลงสวยขยี้ใจเด้อท่านผู้ชม
อยากใกล้ชิด แม่เจ้าสิมีลูกติดก็บ่ได้พิษก็ภูมิใดใด สวดทรง องค์เอฟเคยอารางานสร้าง ทำอีนี
นี่น่าจะเป็นคนไทยเนาะ
วาสนาของอ้ายแน่นา ได้ไหม คนดี สิมีบุญ บ่ได้ชาตินี้สิได้บายสี สู่ขวัญรักนา โอ้ยหลงรักเธอเข้าแล้วนะ หัวใจพี่ดวงนี้ เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรี สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ
เจ้าจะว่ามาเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี
น่าจะเป็นคนไทยเนาะ เพลงไทยแน่ชัดมากๆเลย
่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตา
สวยขยี้ใจ
จนชีพมลาย ให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้
ตอนนี้เรือไปแล้วท่านผู้ชม ช็อตเด็ดเคยไทยไปแล้วท่านผู้ชม
หรอกนะคนดี
สวยขยี้ใจสาว สุดยอดมากๆเต้นกันแล้วท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเขาเจ้าเนาะ <laughs> เป็นกลุ่มเป็นแก๊งสวยขยี้ใจ
พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือ
สุดยอดมากๆ
พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญอีกรอบนึง
<laughs> จัดหนักจัดหนัก
พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะ
โอ้โอ้ สายตืดเต็มเรือเลยวันนี้ สายตืดสายตืด
หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
สุดยอดมากๆ
ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่
ไปแล้วท่านผู้ชม ช็อตเด็ดเคยไปไทยไปแล้ว
สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ
ไปเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่
เคยไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เนาะ
ได้ไหม พี่จะขอสัญญา
คลิปนี้เคยไทยจะขอลาจบชำนี้ก่อนเนาะ
จะรักแก้วตาจนชีพมลายั
พบกันคลิปหน้าขอบคุณคร บ
ให้